เหรียญครุฑเฉียงนะคะเนี่ยค่ะครุฑครุฑที่เขาอยู่ข้างเนี่ยเขาเรียกครุฑเฉียงนะคะครุฑเฉียง ครุฑพาครุฑเฉียงจะมีสองพศค่ะสองห้าสองศูนย์และสองห้าสองสอง ไปได้รับซื้อเหรียญละสิบสองบาทและเหรียญครุฑนี้นะคะเขาจะมีครุฑปี ปีสองสี่ ราคาประเมินกันไว้โหสูงมากนะคะ ไม่แน่ใจว่าหลักแสนหรือหลัก หมื่นหลักอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เยอะค่ะหลายหมื่นหลายหมื่นถึงอาจจะถึงแสนนะคะครุฑ เฉียงพศสองห้าสองศูนย์ สองห้าสองศูนย์รับซื้อสิบสองบาทสองห้าสองสองรับซื้อสิบสองบาทสองห้าสองสี่ราคาหลักหมื่นหลักแสน เหรียญมีจริง ค่ะเหรียญมีจริง มีการผลิตจริง ก็หายากจริง แล้วก็มีคนรับซื้อจริงค่ะนะคะที่ป้านาถพูด ทำคลิปทุกคลิปทุกคลิปที่ป้านาถ มาทำคลิปทุก การเอ่ยถึงของป้านาถทุกอย่างนะคะมีหลักฐานทั้งหมดค่ะป้านาถจะไม่พูดเมคขึ้นมาลอยๆทุกอย่างพูดขึ้นมาจะต้องอ้างอิงจากหลักฐาน จากข้อมูลการผลิตจากฐานฐานการผลิตนะคะเขาไม่ระบุจำนวนค่ะแต่เขามีหลักฐานการผลิตนะคะมีรูปภาพให้อะค่ะครุฑปีสองห้า สองสี่มีในตำราเออเรียกว่างี้แล้วกันพูดง่ายๆมีในตำรานะคะมีในตำรามีมีในหนังสือเรียนอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะพูดเพื่อให้เข้าใจง่ายค่ะมีในในในข้อมูลมีในมีในหนังสือเรียนมีในตำราเรียนอ่าโอเคนะคะครุฑสองห้า สองสี่มีการผลิตจริงนะคะมีการระบุอยู่ในตำราเรียนเออโอเค <laughs> พูดเพื่อให้เข้าใจง่ายเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีจริงหรอกเขาไม่มีหรอกนะคะป้านาถต้องยืนยันว่ามีในตำรา <laughs> มีในตำราเรียนค่ะนะคะลองหาดูเผื่อใครเผื่อไม่ได้นะเผื่อหลุดมือหลุดไม้หลุดมือใครมาลอดมาถึงมือเราเนาะค่ะสองห้าสองสี่นะดูไว้นะเผื่อมีโอเคค่ะ